อ่าถือเข้าไปด้วยก็ได้เพราะยังไม่ได้กินข้าวขอบคุณครับ ครับ
ถือสิเราได้บัตรแล้ว
<laughs> เนียนเนียน
เราได้บัตรแล้ว
เป็นหวัดซะละ
ถือของให้ ถือของให้ถือของให้ถือของให้ เป็นคนแรกเลยลงประวัติ พวกนี้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่ยา
หนาวเนอะ ปากกาไม่ค่อยติด
ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ใช่เหมือนกันครับ โอเค ระวังขั้น step step
เป็นไรอะนะตาไม่เจ็บ
หนาว
นัดแม่ค่ะ
ครับ
อะไรอะไร อะไร สู้ๆไม่น่ารัก
ครับ
สู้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  สู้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 
Fighting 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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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  แสบตาเลยนะ
ตาแห้งมากครับ
แล้วมีบ้างมีน้ำตาเทียมป่ะ
อืมอ๋อ ครับ แห้งสนิท
สู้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 น้องนัท
เข้าไป ครับ ทำร้ายร่างกาย สวัสดีครับ
เผื่อกลับนะนะบ๊ายบาย
อดทน
ครับ
เผื่อกลับ
บ๊ายบายน้องนัทเปิดกลับก่อนนะ
จ้า
สู้ๆเขาเผื่อไม่ไหว เริ่มง่วงแล้ว
แต่งตัวเยอะไว้ก่อน
นัด เอาไปอุ่นหน่อย
อ๋อได้ครับ โอ้ยครับถือลมได้เรื่องเรื่อง
ต้องมิดชิดกว่านี้
ควรจะนะ
เออไม่ไหวแล้วปรับตัวไม่ทันงง
อุ้ยลมลมลม
ก็แข็งแล้วอ่ะยืนถอยนั่นแข็ง
ลม
มากันกี่โมงคะ สิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดเหรอคะแล้วซ้อม สองรอบหรือเปล่าคะหรือซ้อม
จนจนดึกแบบนี้นะคะ
อ๋ออากาศเหมือนอยู่บ้านเลยอะ
เกาหลีหนาว
เออ นัดดูที่บ้านทำไมปากสั่นล่ะ
โอ้ยรถพี่ตุ้ย
ไว้หลังดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ของนั่งข้างนึง
กินยีราฟหรือยังขอรบกวนด้วยนะคะ
เอาจริงเหรอ
และมีเก้าอี้ใหม่
อุ้ย รถสกปรกมาก
พี่ตุ้ยไปได้ไหม
สวัสดีครับพี่ เฮ้ยพี่ไปได้ป่ะคนป่ะ
ไปได้ป่ะ
เฮ้ย
แหม
นี่
มีเก้าอี้ใหม่เหรอ
ไม่ได้เอากล้องมากล้องอยู่ในรถ
นี่ไงรถจอดอยู่นี่ไงเออว่ะ
รถจอดอยู่นี่อ่ะเปิดเปิดรีโมทได้เปิดรีโมท
น้องนัทน้องนัทกินยีราฟหรือยังเค้กช็อกโกแลตอะไอ้เค้กสอดไส้ช็อกโกแลต
กินยีราฟหรือยัง ยัง แต่เห็นเน็ตกินอยู่อ่ะ
นั่นแหละอร่อย
จริงเหรอเดี๋ยวต้องไปลองแล้ว อุ้ยไว้ข้างหน้าดีกว่า หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
อุ้ยระวังนะครับ
ป้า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 
โอ้โหดูสิสกปรก
นัดสกปรกอย่ามาพูดรถนะจ๊ะนะ อะไรจ่ายเร
ใคร็โทรศัพท์
ว
แบตนะคะเต็มเต็ม
ได้ครับแต่ผมถอดเลนส์ใส่แว่นนะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยมันยิงไม่ได้มืดมากอ่ะหนึ่งสองสาม
ครับ
สั่นแล้วไงพอพอออกจากรถอุ่นๆออกมามันสั่น
หนาว
หนาวสิเอามา
หนาว
โอเค บ๊ายบายครับ
บ๊ายค่ะบ๊ายบายไม่มา
เจอกัน ครับพรุ่งนี้ถ้าใครมาผมซ้อม
พรุ่งนี้
สิบเอ็ดโมงครับ
แล้วกี่โมง
เลิกน่าจะประมาณ
ประมาณ
เร็วเร็วกว่านี้ ไม่รู้ดีกว่า
ห้าทุ่ม
เท่ากับเล่นเท่ากับเล่นจริง สิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหม